5 สัญญาณต่อไปนี้ที่บอกว่าคุณเลือกคู่ชีวิตได้ถูกแล้ว 1. คนที่แคร์คุณและรวมไปถึงคนรอบข้างด้วย อย่าลืมว่าชีวิตของเราต่างก็เต็มไปด้วยเพื่อน พ่อแม่ คนใกล้ชิด และการมีคนรักที่พร้อมจะดูแลทั้งคุณและคนรอบตัวของคุณ ก็นับว่าเป็นเรื่องที่โชคดี เพราะบางคนอาจจะได้เจอกับคนรักที่รักแค่คุณเพียงคนเดียว แต่กับคนอื่นๆไม่สนใจเลย ไม่ได้รู้สึกยินดีที่จะรักคนรอบข้างของคุณด้วย 2. คนที่เราบ่นว่าเหนื่อย แต่ไม่เกทับด้วยคำว่าเหนื่อยกว่า เวลาที่หลายสิ่งหลายอย่างมันถาโถมเข้ามาในชีวิต หลายคนอาจจะเกิดความรู้สึกเหนื่อยและท้อแท้ แต่การมีคนรักที่คอยปลอบใจ ให้กำลังใจที่ดี ไม่เกทับคุณด้วยคำว่า ฉันก็เหนื่อยกว่า ฉันก็เหนื่อยเหมือนกัน นอกจากมันจะทำให้เรารู้สึกดีมากๆแล้ว มันก็ยังเป็นสิ่งที่ทำให้เรามองคนรักเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นด้วย 3. คนที่เห็นว่าปัญหาที่เราเจอสำคัญกว่า มันจะดีมากถ้าในชีวิตเราไม่ต้องมานั่งแก้ปัญหาที่กำลังรุมเร้าอยู่เพียงคนเดียว แล้วการมีคนคอยช่วยหาทางออก แก้ไขปัญหาทุกอย่างไปพร้อมกัน มันก็อาจทำให้คุณมองว่าชีวิตไม่ได้ยากเหมือนที่กังวล ทั้งยังรู้สึกดีอีกด้วยว่าเรามีคุณค่าสำหรับเขามากพอที่จะใช้ชีวิตให้มีความสุขต่อไปได้ 4. คนที่เข้าใจเราแม้ในวันที่เราไม่เข้าใจตัวเอง แต่เขาก็ยังอยู่ข้างๆ เชื่อว่าลักษณะนี้หลายคนน่าจะเคยเป็นกัน แล้วมันก็เลยมีผลทำให้เรารู้สึกดิ่ง เริ่มไม่มีความสุขกับสิ่งที่เป็นอยู่ มันจะดีกว่าไหม ถ้าหากคุณมีใครที่พร้อมจะเข้าใจความรู้สึกของคุณเป็นอย่างดี ว่ามันเกิดอะไรขึ้น และเขาก็ให้กำลังใจคุณไปพร้อมๆกันได้ด้วย 5. คนที่วางแผนอนาคตกับคุณ ไม่ใช่คิดถึงแต่ตัวเอง เพราะการที่คนรักของเราเริ่มชวนคุยเรื่องต่างๆในอนาคต ว่าทิศทางข้างหน้าจะเป็นยังไง นั่นก็หมายความว่าความจริงใจที่มีให้คุณนั้นมันเต็มร้อยแล้ว ดังนั้นอย่ามัวลังเลใจว่าคนคนนี้เขาจะยอมหยุดอยู่ที่คุณไหม เพราะถ้าเขาแสดงความมั่นคง หนักแน่น สิ่งเหล่านี้มันก็พิสูจน์ได้แล้วว่า คุณคือคนที่เขาเลือก